สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีกันในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีกันนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนี่คือไพ่จัสติกครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวราศีกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับไพ่จัสติกนั้นนี่นะครับผมเป็นไพ่นักปกครองผู้ที่จะมีอำนาจปกครองชนกลุ่มใหญ่นะครับจึงมักจะได้ไพ่ใบนี้ทายโดยทั่วไปหมายถึงว่าคนที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจมีตำแหน่งในระดับผู้บริหารนะครับหรือว่าผู้ที่จะเล่นการเมืองก็ควรที่จะมีไพ่จัสติกแล้วก็ไพ่ The Emperor ตัวของท่านเองก็มีด้วยเช่นกันนะครับชาวราศีกันที่อยู่ในตำแหน่งที่สามตรงนี้ถึงจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนั่นเองนะครับนอกจากนี้ตามลักษณะนิสัยทายได้ว่าเป็นคนที่เจ้าระเบียบค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกไม่ชอบใช้ของร่วมกับใครมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงนะครับจึงจะอยู่ร่วมห้องกับคนอื่นไม่ค่อยได้ของอะไรที่เป็นของตนวางไว้อย่างไรก็ควรจะอยู่อย่างนั้นใครที่จะเอาไปใช้หรือว่าเคลื่อนย้ายของตนจะโกรธนักไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้อำนาจมีคนกลัวเกรงแต่หาคนจริงใจได้ค่อนข้างยากนะครับ ไพ่จัสติกเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับโครงสร้างผู้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมถ้ามีไพ่ใบนี้ก็มักจะเป็นเจ้าของผลงานออกแบบตึกรามใหญ่โตถ้าเป็นหญิงก็เป็นนักบัญชีมือหนึ่งโดยสรุปเป็นไพ่แห่งความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจส่วนตัวแล้วค่อนข้างที่จะลังเลหรือว่าตัดสินใจช้ามากนั่นเองนะครับเมื่อไพ่ใบนี้มาปรากฏนะครับชาวราศีกันจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่ามีการสอบแข่งขันชิงตำแหน่งได้ทำงานโครงการใหญ่สรุปได้ว่าดวงงานนั้นเด่นมากๆเลยสำหรับชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ไพ่ Justice นี่นะครับผมถ้าหากว่าทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับตัวท่านเองนั้นก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี งานหรือว่าโปรเจกต์ที่ท่านทำอยู่นั้น ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะได้รับคำชื่นชม จากทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน แล้วก็เจ้าของกิจการด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าไพ่ Justice แล้วก็ไพ่ The Emperor นั้น เป็นไพ่ที่จะให้ทางด้านของการเลื่อนตำแหน่ง และนอกจากนั้นนะครับการงานของชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น ตัวท่านมีโอกาสมากๆเลยนะครับที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่อย่างไพ่ The Star นี่นะครับบางท่านนี่นะครับที่ตกงานว่างงานอยู่ หรือว่าถูกออกจากงานหรือว่าลาออกจากงานเก่ามานี่นะครับพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ ตัวของท่านเองนั้นมีไพ่ The Emperor แล้วก็มีไพ่ King of Cup ไพ่สองใบนี้นะครับหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ร่วมงานกับบริษัทต่างชาตินะครับหรือว่าได้ทำงานกับชาวต่างชาติ หรือว่าได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ งานด้านนี้ของท่านนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับจะถูกโฉลกชาวราศีกันมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีกันครับท่านยังมีไพ่ Wheel of Fortune นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ Wheel of Fortune นี้หมายความว่าบางทีชาวราศีกันนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นท่านค่อนข้างที่จะเจอวิบากกรรม หนักหนาสาหัสเอาการนะครับ บางท่านนั้นต้องตกงานว่างงาน บางท่านนี้นะครับผมมีปัญหาชีวิตในเรื่องราวของความรักอาจจะไม่สมหวังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ การเงินก็ฝืดเคืองอะไรประมาณนี้ แต่พอไพ่ Wheel of Fortune มาปรากฏแล้ว หมายความว่ากงล้อแห่งโชคชะตาของท่านมาถึงแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันอย่างแน่นอน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวิบากกรรมต่างๆของท่านนั้นกำลังจะหมดไปนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่ชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์อย่างแน่นอน ไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านบวกด้านดีนั่นเองนะครับ ท่านจะมีโชคลาภใหญ่ๆนะฮะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ ท่านมีโอกาสที่จะได้งานที่มีเงินเดือนดีขึ้นนะครับ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการปรับตำแหน่ง อัตราค่าจ้างก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้น การค้าการขายที่เคยฝืดเคืองนะครับ ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น อะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ขออนุญาตย้อนมาที่ไพ่ The Hierophant กันบ้างนะครับ หรือว่าไพ่พระสังฆราชนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ หก ตรงนี้ ไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าสิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวราศีกันที่ต้องการอยากจะไปเรียนต่อ บางท่านนี่นะครับผมกำลังยื่นเรื่องเพื่อที่จะขอทุนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ท่านจะได้รับการคัดเลือกอย่างแน่นอนเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น ไพ่ใบนี้นั้นหมายความว่าชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตัวท่านเองนั้นจะใช้ชีวิตแบบสันโดษนะครับผมอาจจะไม่ได้พบปะกับเพื่อนมากมายนักอะไรประมาณนี้เพราะว่าตัวท่านเองนั้นกำลังศึกษาอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นตัวท่านเองนั้นในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์มักจะยุ่งอยู่กับงานนั่นเองนะครับผมก็เลยได้ใช้ชีวิตแบบสันโดษนะฮะใช้ชีวิตแบบสมถะไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกนะครับมีอะไรก็กินอย่างนั้นเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญก็คือบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่มีความสามารถด้านภาษาพูดง่ายๆก็คือว่าพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษานั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของชาวราศีกัน และนอกจากนั้นนะครับชาวราศีกันยังมีไพ่ The Moon ด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดตรงนี้ไพ่ The Moon นี่นะครับมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีมุมไม่ดีนั้นหมายถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของท่านรู้สึกว่ามันจะอึมครึมขุ่นมัวยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับไม่ค่อยโล่งโปร่งใสแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมดลูกมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นั้นอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของไสยศาสตร์นะครับเรื่องเกี่ยวกับมิติลี้ลับเรื่องเกี่ยวกับพวกดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับบางทีบางท่านนี่นะฮะที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่าหรือว่าที่อยู่ที่อาศัยของท่านในตอนนี้อาจจะอยู่ใกล้ป่าช้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอาจจะมีเรื่องของดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางถ้าเป็นไปได้นะครับชาวราศีกันอยากให้ตัวท่านเองนั้นมีการเลี้ยงดูนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะฮะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อเขาได้รับในสิ่งที่เราไปเซ่นไหว้แล้วเขาอาจจะให้โชคใหญ่กับเราก็ได้ด้วยเช่นกันและด้านดีของไพ่ The Moon นี่นะครับก็หมายความว่าชาวราศีกันนี่นะครับที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังของวงการบันเทิงเบื้องหลังเกี่ยวกับทางด้านของวงการโฆษณาเนี่ยจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์นี่นะครับในการคิดคำโฆษณาอะไรต่างๆนี่ความคิดของท่านนั้นจะเลิศเลยจริงๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนที่แต่งนวนิยายคนที่แต่งเพลงนะครับหรือไม่นะฮะคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์อะไรประมาณนี้จิตใจของท่านความรู้สึกของท่านนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่ามันจะบรรเจิดเลิศเลอจริงๆนะครับจิตใจของท่านนั้นจะล่องลอยไปขอให้ท่านนั้นนะครับปล่อยจิตปล่อยใจแล้วก็ปล่อยอารมณ์ของท่านนะครับไปตามสภาพจิตใจของท่านแล้วงานจะออกมาดีสิ่งต่างๆนั้นจะออกมาดีนั่นเองนะครับเมื่อนำไปเสนอต่อลูกค้าแล้วนี่นะครับลูกค้าก็จะพอใจและเมื่อออกสู่สายตาของคนหมู่มากแล้วนี่นะครับผลงานของท่านนั้นก็จะโด่งดังเป็นที่จดจำนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นี่คือทางด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีของไพ่ The Moon นั่นเองนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ไพ่ Wheel of Fortune กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณทางด้านของมุมบวกด้านที่ดีนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันนั้นยังมีโชคด้วยนะฮะไพ่ใบนี้หมายถึงโชคที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวท่านเองนั้นยังมีโอกาสที่จะได้มรดกตกทอด จากทางด้านของญาติผู้ใหญ่ของท่าน มีโอกาสที่จะได้ทางด้านของที่ดิน มีโอกาสที่จะได้บ้าน มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับสำหรับไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าบางท่านนะครับผมที่ลงทุนนะฮะในตลาดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ขอให้ท่านนั้นลงทุนหรือว่าจับกลุ่มหุ้นในด้านของอสังหาริมทรัพย์ไว้จะเป็นผลดีท่านเองนั้นจะมีผลกำไรก้อนใหญ่ตามมานั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้มาที่ไพ่ The Star กันบ้างนะครับไพ่ The Star นี้ก็เป็นไพ่ด้านดี อย่างที่ผมบอกว่าไพ่ The Star นี่คือไพ่แห่งความหวัง ชาวราศีกันบางท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิต มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน มีปัญหาเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับงาน พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ตัวท่านเองนั้นจะเริ่มเห็นแสงสว่างรำไรอยู่ปลายอุโมงค์แล้ว ชีวิตของท่านมีทางออกอย่างแน่นอนแล้วนะครับ คราวนี้ท่านรอดอย่างแน่นอนเป็นลักษณะแบบนี้ไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับ และไพ่ The Star นั้นยังหมายความว่าชาวราศีกันบางท่านนี่นะครับ ผมมีโอกาสที่จะได้ต่อเติมบ้าน มีโอกาสที่จะได้ตกแต่งภายในบ้าน หรือว่าบางท่านนี่นะครับ ผมมีโอกาสที่จะได้เรียกให้ทางด้านของบริษัท หรือว่าหน่วยงานที่เขารับหน้าที่ในการจัดสวนนะครับ มาจัดแต่งสวนปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะกำลังซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าเครื่องเรือนเข้าบ้านประมาณนี้ แล้วก็ธุรกิจที่ดีนะครับสำหรับไพ่ The Star ก็หมายความว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือว่าการรับเหมาตกแต่งภายในบ้าน การรับเหมาในการจัดสวน หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นไม้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการปลูกหญ้า เพื่อนำไปประดับบ้านเรือนอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับผมธุรกิจด้านนี้จะดีนะครับสำหรับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ และขออนุญาตเพิ่มเติมที่ไพ่ The Emperor อีกสักนิดหนึ่งนะครับชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีกันท่านใดนะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนี่นะครับดวงของท่านเองนั้นมีความโดดเด่นมากทางด้านของการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่น การเมืองระดับชาติก็ตามแต่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่นะครับในช่วงของกลางปีนี้เขาจะมีการเลือกตั้งเลือกตั้งอะไรประมาณนั้น จะจริงหรือไม่นั้นนะครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่ติดตามข่าวนี้หรือว่าสนใจเรื่องนี้ก็คงจะทราบความคืบหน้าอยู่แล้วล่ะนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าดวงของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะไปได้ดีทางด้านของการเมืองนะครับอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับชาวราศีกันทั้งไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่นะครับหมายความว่าชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีกันกันบ้างนะครับว่าการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านมีไพ่การเงินที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยอยู่ในตำแหน่งที่สิบนั่นเองนะครับหรือว่าอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนี่คือไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นท่านจะมีโชคแล้วล่ะนะครับจะมีโชคทางด้านใดบ้างล่ะนะฮะจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการลงทุนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนค้าขายการลงทุนในตลาดหุ้นการลงทุนในตลาดทองการลงทุนในคริปโตบิตคอยน์หรือว่าการลงทุนในเหรียญต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีช่องทางในการลงทุนนั้นเยอะแยะมากมายจริงๆจนเล่าไม่หมดเลยทีเดียวนะครับผมหากว่าท่านลงทุนในประเภทนี้บอกเลยนะครับว่าจะได้ผลกำไรก้อนใหญ่นั่นเองเข้ามานะครับและอย่าลืมนะครับชาวราศีกันดวงของท่านในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะมีโชคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอสังหานะครับเล่นหงเล่นหุ้นก็อย่าลืมจับกลุ่มทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วกันนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรก้อนใหญ่จากตรงนี้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับชาวราศีกันไพ่เดอะมูนนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางนี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสนะครับก็ไปเซ่นไหว้หาของไปเซ่นไหว้นะครับเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณทั้งหลายเขาอาจจะให้โชคกับท่านได้นะครับท่านมีโอกาสนะฮะที่จะได้โชคใหญ่จากทางด้านของดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับนั่นเองมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะถูกหวยได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาว่างั้นเถอะนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ถ้าเป็นในด้านของความรักกันบ้างล่ะนะครับคราวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างความรักของชาวราศีกันนั้นมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับถ้าเป็นไพ่ The Star นะครับหรือว่าจะเป็นไพ่ The Lover ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะครับบางท่านนั้นนะครับผมกำลังอยู่ในช่วง in love นั่นเองนะครับหมายความว่ามีคนเข้ามาในชีวิตของท่านค่อนข้างเยอะไอ้คำว่าเยอะนี่แหละนะครับบางทีมันก็เป็นทุกขลาภเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกใครบางท่านนั้นมีคู่อยู่แล้วอยู่ๆก็มีคนถูกใจเข้ามาอีกคนหนึ่งตอนนี้กลุ้มใจเลยนะครับว่าจะตัดสินใจเลือกใครดีตอนนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะเกิดรักซ้อนรักสามเศร้าขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็กำลังกลุ้มใจนะฮะว่าจะตัดสินใจเลือกใครดีอย่างนั้นนั่นเองนะครับนี่คือความรักของชาวราศีกันยังไม่พอนะครับชาวราศีกันครับชาวราศีกันที่เป็นโสดนะฮะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่นะครับคู่ของท่านนี้บอกได้เลยนะฮะว่าเป็นชาวต่างชาติแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ King of Cup นี่นะฮะหมายถึงว่าคู่ของท่านนั้นเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับและมีโอกาสมากๆเลยนะฮะชาวราศีกัน ที่ได้คบคู่แล้วเจอกันแล้วจะคลิกกันแล้วก็ได้แต่งงานมีโอกาสที่จะได้ไปใช้ชีวิตสร้างครอบครัวอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองคู่ของท่านนี่นะครับผมทั้งไพ่ King of Cup แล้วก็ไพ่ The Hierophant นี่นะฮะหมายความว่าคู่ของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ผ่านชีวิตคู่ผ่านการแต่งงานมาแล้วคือเป็นพ่อม่ายอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่องของฐานะนั้นจะฐานะดีนะครับสามารถ support ท่านได้สบายใจในเรื่องราวของฐานะตรงนี้นะครับส่วนไพ่ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันบ้างล่ะนะครับเป็นยังไงบ้างคราวนี้อย่างไพ่ใบนี้คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นี่หมายความว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรประมาณนี้นะครับจนนำพาไปสู่เรื่องของการเลิกราต่อกันนั่นเองในช่วงของปลายเดือนกุมภาก็เป็นไปได้นะครับสำหรับไพ่ The Moon เป็นในลักษณะแบบนี้แล้วก็มาที่ไพ่ห้าถ้วยนะครับพูดถึงไพ่ห้าถ้วยนี่นะฮะเป็นเรื่องของคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงเรื่องที่เคยเจ็บปวดนะครับกับเรื่องของความรักที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ถ้าว่าเราดูรูปตามหน้าไพ่นี่นะครับจะมีถ้วยอยู่ทั้งหมดห้าใบจะมีสามใบนี้ล้มลงแต่ว่าก็ยังมีสองใบที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะที่ยังดีอยู่บางทีนะครับคนเรานั้นต้องมองในแง่ดีบ้างนะครับสิ่งที่มันจบไปแล้วสิ่งที่มันเคยเจ็บปวดก็ปล่อยวางมันบ้างทิ้งมันไปบ้างนะครับอดีตมันไม่สามารถที่จะไปลบเลือนหรือว่าแก้ไขได้ให้เราอยู่กับปัจจุบันเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าบางท่านนี่นะครับมีคู่รักคบกันแล้วแต่งงานกันแล้วแต่ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันเนื่องจากความจำเป็นในด้านของงานนั่นเองนะครับอย่างเช่นทำงานราชการต้องมีการโยกย้ายไปอีกที่หนึ่งอย่างนี้นั่นเองนะครับจะได้เจอกันก็เฉพาะวันหยุดก็เลยกลายเป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์นะครับบางคนนั้นอาจจะโชคร้ายกว่านั้นก็คือว่าคนรักนั้นอยู่คนละประเทศกันเลยอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นในช่วงนี้การไปมาหาสู่กันค่อนข้างที่จะลำบากอย่างนี้นานๆทีได้เจอกันนี้ก็ลำบากเลยทีเดียวล่ะนะครับผมบางทีระยะทางก็อาจจะทำให้ความรักของเรานั้นจืดจางตามไปด้วยด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้หรือว่าไพ่ห้าถ้วยนี้นะครับก็ยังหมายความว่าบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเลิกราอาจจะหมดรักต่อกันแล้วล่ะแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันนะครับอาจจะด้วยลูกนะฮะอาจจะด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งทางสังคมประมาณนี้ก็เลยทำให้เลิกกันไม่ได้หรือว่าบางทีนี่นะครับอาจจะมีคนหนึ่งคนใดยังยื้ออยู่อีกคนหนึ่งนั้นหมดรักไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีกันนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีกันทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลย และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ